อันนี้ครับก็มาดูเด็กๆอาบน้ำครับมาดูเด็กๆอาบน้ำครับ คนก็เริ่มทยอยมานะครับฝั่งนั้นครับมาดูเด็กๆอาบน้ำหน่อยฮัลโหลพี่ตูนเป็นไงอุ่นไหม เดี๋ยวเปรียบพ่อลูก อาบดีๆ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  เป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง อันนี้จะสัมภาษณ์หนุ่มรอครับหนุ่มรอพ่อสัมภาษณ์ก่อนพ่อสัมภาษณ์ก่อน พ่อสัมภาษณ์ก่อนเป็นไงบ้างครับ
เล่นน้ำสนุกมากมันน้ำร้อน
เป็นน้ำร้อนอ๋อหนาวไหมครับหนาวไหมหนาวไหม
นี่แหละ ไม่ค่อยหนาว
ไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยหนาวลูกบอกว่าไม่ค่อยหนาวนะครับพอดีพอดีครับเด็กๆเขาเล่นกัน เล่นกันดีๆเล่นกันดีๆแม่ตามองกันนะเล่นกันดีๆครับตอนนี้ก็ปล่อยเด็กก็เล่นกันครับส่วนนี้ก็ นัก ท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านครับก็เริ่มทยอยมาครับหลังผมนะครับ นะครับก็เริ่มมีคนเดินมาเรื่อยๆครับมีเดินกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เจ้าหน้าที่ดีครับบริการฟรี แหล่งท่องเที่ยวนะครับถ้าเป็นเที่ยวสปป.ลาวที่แอดมินเคยไปเที่ยวนะครับเข้ามาก็เก็บตังค์เลยครับ ยังไม่ได้เข้าเขตเที่ยวเลยหน้าด่านก็เป็นการเก็บตังค์แล้วบ้านเราดีครับ ก็แนะนำเที่ยวบ้านเราเองนะครับแนะนำเที่ยวบ้านเราเองแนะนำเที่ยวบ้านเราเองเงินทองไม่รั่วไหลครับแล้วก็ประหยัดงบประมาณด้วยนะครับผมครับครับสวัสดีครับผมครับอันนี้ก็ปล่อยให้เด็กๆก็เล่นไปก่อนนะครับสวัสดีครับ